กล้วยมาเด้อ นั่งพักเหนื่อยก่อน ฟังเพลงเนี่ย กล้วยน้ำว้านะคะ วิตามินสุดยอด ตัวผัวว่าจึงได้ จึงลอยมาเมืองไทยกินกล้วยว่าสั่นเอา เพลงหยังคือว่า เพลงหยังคือ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์นะคะ เราจะทำอะไรเราก็อยู่ส่วนของเราไม่ไปผิดศีลธรรมกับใคร อืม <laughs> ท่ากินกล้วยนะ <laughs> นั่งพัก วิตามิน ของดีเมืองไทยแล้วก็คือกล้วยนะคะ มันฮอตอากาศร้อนร้อนนี่ขนาดเปิดนั่งอยู่ในห้องแอร์นะนี่บ้าน นั่งอยู่ในห้องแอร์กินกล้วยในห้องแอร์นะคะ <laughs> ผู้ใดเนาะมีเพื่อนๆเขียนให้กำลังใจว่า เขาไปตั้งชื่อพี่ Vivi ว่ายายเหี่ยวฟ้าว่าสันโอ้ย พี่นะ บ่ไปสู่รบปรบมือกับผู้ใดดอก ใครที่ผิดศีลธรรมก็ เอากล้วยเป็นไม้บ่ นะคะแต่พี่ไม่ได้ไปผิดศีลธรรมกับใครนะคะ ถึงจะเหี่ยวแต่ใจไม่เหี่ยว มีอะไรเปล่า ใช่ไหม กินกล้วยจ่อ บ่อยากเว้า ไก่เห็นตีนงู งูก็เห็นนมไก่ ไม่สนใจ คนละเลเวล